สวัสดีครับ ผมใหญ่ธนากรจากบริษัท โค้ดโมบาย นะครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวเรื่องของตัว Stateless กับ Stateful กันนะครับ อันดับแรกนะครับ เราได้เรียนรู้เกี่ยวเรื่องของ Project Structure ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นคลิปต่อยอดมาจากคลิปที่แล้วนะครับ ให้เรามาที่ตัว app dot dart นะครับ เราจะพบว่าใน app.dart เนี่ยจะประกอบด้วยคลาสนั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นภาษา Dart นะครับ ก็จะมีเรื่องของตัวสืบทอดด้วย ทีนี้จุดที่น่าสนใจก็คือเรื่องของตัว Stateless นะครับ Stateless ตรงนี้หมายความว่ายังไงนะครับ Stateless หมายความว่ามันคือสภาวะที่จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะครับ ทีนี้พอเราเข้าใจคำว่า Stateless เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเข้าใจ Stateful ทันทีเลยนะครับอ่า Stateful นะครับก็คือการเปลี่ยนแปลงนั่นเองครับอ่าเรารู้แค่คอนเซปต์แค่นี้ก่อนนะครับ Stateless คือไม่เปลี่ยนแปลง Stateful คือเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะครับอ่าถ้าผมจะพูดศัพท์นะครับอ่าสำหรับโปรแกรมเมอร์ก็คือตัวเนี้ยมัน static ตัวเนี้ยมัน dynamic นั่นเองนะครับโอเคนะครับอ่าทีนี้นะครับมันเอามาทำอะไรล่ะ สมมุติผมมีโจทย์นะครับอ่าอยากจะทำให้ตัวหน้าจอของผมอ่าผมกำลังพูดถึงหน้าจอก่อนเลยนะครับ ให้โชว์คอนเทนต์อย่างเดียวนะครับ แล้วหน้าจอตรงนั้นไม่มีผลการเปลี่ยนแปลงเลยก็คือโชว์ information เช่น โชว์รายละเอียดเบอร์โทรศัพท์คนในองค์กรร้อยคน แน่นอนนะครับหนึ่งร้อยคนเนี่ยอาจจะเป็นเบอร์โทรที่ถูกส่งข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วเราเก็บข้อมูลแล้วเราก็มาทำการเขียนแอปให้มันโชว์ทีละคนเก็บในรูปแบบ array ถูกต้องเปล่าไอ้ตรงเนี้ยเราใช้ Stateless ได้เลยอ่าแต่ถ้ามุติหน้าจอตัวโทรศัพท์มือถือตรงนั้นน่ะแหละเรา dynamic เช่น มีคนนะครับอ่าโทรมาวันนี้ เวลานี้อะไรพวกเนี้ยที่มันจะต้องโชว์นะครับข้อมูลใหม่ๆตลอดเวลาเนี่ยเราเรียกมันว่า Stateful นั่นเองโอเคนะครับอันนี้ก็เห็นภาพเรียบร้อยนะครับว่า Stateless กับ Stateful เป็นยังไงนะครับ ทีนี้เพื่อเห็นภาพชัดเจนนะครับ เรามาดูตรงนี้กัน เราสังเกตเห็นตรงคำว่า Stateless widget ตรงนี้ถูกต้องไหมครับอ่าผมกำลังจะหมายถึงว่าแอปตัวเนี้ยมันจะเป็น state ที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนั่นเอง หมายความว่ายังไง คือตัว Flutter นะครับมองทุกๆอย่างเป็น widget นะครับนี่มองทุกอย่างในหน้าจอ อันนี้ผมรันแอปขึ้นมาแล้วนะครับ มองทุกๆอย่างเป็น widget ไอ้ตัวนี้ก็ text นะครับอ่าตัวนี้ก็เป็นลักษณะแบบ app bar แล้วก็มี text view นะครับ ตรงนี้เป็นปุ่มนะครับ แล้วก็มีไอคอนอะไรพวกเนี้ยนะครับไอ้พวกเนี้ยเรามองเป็น widget หมดเลย ทีนี้ widget ตรงนี้นะครับ มันอยู่ภายใต้ widget ตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า Material App ซึ่งมันอยู่ในแอปนั่นเอง ซึ่ง Material App ตัวเนี้ยมันเป็นลักษณะแบบธีมนั่นเองนะครับทำให้เรานะครับออกแบบนะครับตัวแอปพลิเคชันได้ค่อนข้างสวยงามเลย เพราะ Flutter นะครับเขาเตรียมธีม Material มาให้เราแล้วนะครับ มันทำให้ Android กับ iOS เนี่ย มันมีหน้าจอไม่ผิดเพี้ยนกันเยอะนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเป็นค่ายอื่นๆเนี่ยอาอาจจะมีประเด็นเรื่องของตัวเฮ้ย Android หน้าตาอีกแบบหนึ่ง iOS หน้าตาอีกแบบหนึ่ง แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ เพราะว่าตัว Material App เนี่ยมันคุมธีมนั่นเอง เข้าใจคำว่าคุมธีมใช่ไหมครับ เช่นผมบอกว่าทุกคนทุกคนจะต้องนะครับใส่เนคไทนะครับอ่าสีรุ้งเนี่ยมางานผมนะเนี่ยเรากำลังพูดถึงเรื่องธีมถูกต้องไหมครับอ่าดังนั้นมันก็เลยสวยงามเหมือนๆกันนั่นเอง ทีนี้ Material Theme มันเป็น widget หนึ่งตัวของตัว Flutter นั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะประกอบด้วยของการอ่าอันนี้ชื่อ Title Title ตรงนี้หลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันคือ Title App ส่วนไหนอะนะครับผมต้องบอกก่อนว่ามันคือ Title ตรงนี้ครับ เวลาทำการย่อแอปมาเนี่ยเนี่ยเราจะเจอคำว่า Flutter นะครับ Demo App เนี่ยเมื่อก่อนมันจะเป็นอ่าชื่อนะครับ เวลาเราเคลียร์แอปอะไรพวกเนี้ยมันจะเป็นชื่อโชว์มา แต่ไอ้คำว่า Flutter Demo Homepage เนี่ยมันเป็นชื่อ Title ของตัวหน้า Homepage นะครับ ดังนั้น Title ตรงเนี้ยมันจะเป็นชื่อที่มันปรากฏอยู่ตรงแอปตรงนี้นะครับอ่าตอนนี้ผมใช้ Android เวอร์ชันใหม่นะครับมันไม่โชว์แต่ใครใช้มือถือเก่าๆจะเห็นภาพเลยว่ามันจะมีชื่อโผล่มาตรงนี้นั่นเอง ดังนั้นชื่อตรงนี้เราก็ทำการตั้งชื่อให้มันตรงนะครับกับตัวแอปที่เราจะทำการปล่อยให้กับพวก User ใช้งานนะครับ ซึ่งในเคสนี้ผมก็ชื่อว่า My Stock นั่นเอง โอเคนะครับอ่าถัดมานะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของธีมนะครับธีมตอนนี้เราสังเกตเห็นนะครับ เราจะใช้ธีมสีฟ้าเป็นหลักนะครับอ่าใครไม่ชอบสีนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้ หรือเราจะกำหนดเป็นลักษณะแบบโค้ดสีก็ได้ แต่เบื้องต้นก็คืออ่าผมก็ไม่ได้โฟกัสมันมากนะครับ ก็คือใช้สีธีม default นะครับ ส่วน Visual Identity ตรงนี้นะครับ มันจะมีผลเกี่ยวกับเรื่องพวก Desktop App กับ Web App นั่นเองนะครับ ต้องบอกก่อนว่า Flutter เนี่ยมันสามารถนะครับอ่าเขียนโค้ดแล้วไปรันบน Desktop App ก็ได้ หรือตัว Web Application ก็ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นลักษณะเกี่ยวกับเรื่องของตัวมุมมองนั่นเองนะครับ มันจะพยายามทำพวกหน้าจอให้มันมีขนาดที่มันเหมาะสมแต่ละอุปกรณ์แต่ละแพลตฟอร์ม โอ เอส นั้นๆด้วยนะครับ โอเค อันนี้ก็ปล่อยเป็นค่า default นะครับ ถัดมาตัว Home ตรงนี้จะเป็น Home Page นั่นเองนะครับอ่าเพื่อบอกว่าหน้าจอเริ่มต้นเราเป็นหน้าจออะไรล่ะนะครับ ตอนนี้เรามีแค่หน้าจอเดียวเราก็เป็น Home Page ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็น widget นะครับหนึ่งตัวที่ตัว Flutter เตรียมมาให้เรานั่นเองนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมารู้จักไอตัว Material App นี้มากขึ้น เช่นการกำหนดเส้นทางอะไรพวกนี้นะครับ ยังมีอีกเยอะเลยนะครับ เบื้องต้นก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ ทีนี้เราก็จะเห็นแล้วว่า Stateless ตรงเนี้ยมันหมายความว่าไง มันหมายความว่าตอนเนี้ยนะครับทั้งแอปเราเนี่ยนะครับกำลังใช้ widget ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Material App เป็นตัวคุมหมดเลย ทีเนี้ยมันจะเป็นสภาวะที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลย เพราะเรากำลัง config นู่นนี่นั่นทุกอย่างครบหมดแล้วเห็นไหมครับ แล้วเราไม่ต้องการเปลี่ยนแปลงมัน แต่ทีนี้หลายคนก็เกิดคำถามว่า อ้าว แล้วตอนที่เรากดบวกบวกบวกอย่างเนี้ยแหละ แล้วไอ้ตรงนี้มันเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันไม่ใช่ตัว อ่า Material App อ๋อคำตอบคือไม่ใช่ครับ ตอนที่เรากดเปลี่ยนแปลงตัวนี้นะครับ Material App ตัวนี้มันจะไม่ถูกเปลี่ยนแปลงนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดนะครับเครื่องมือทำการพิสูจน์ให้ดู เพียงแต่ว่าแค่บอกก่อนว่าตอนเนี้ย Stateless ตรงเนี้ยมันบอกว่า widget ตัวนี้จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะ ส่วนไอ้ widget ที่มันเปลี่ยนแปลงตรงเนี้ยมันเป็นส่วนของ Home Page ครับ ให้เรามาดูที่ Home Page กัน อ่า Home Page ตรงนี้นะครับมันจะเป็น Stateful แล้วเห็นไหมครับ อ่า มันจะไม่ใช่ Stateless แล้ว ทีนี้ Stateful นะครับจะเป็นลักษณะแบบ Dynamic นั่นเองนะครับ หมายความว่ายังไงนะครับ ก็คือเราคาดหวังว่า widget ตรงเนี้ยมันจะมีการสร้างใหม่ตลอดเวลานะครับ เช่นตอนนี้เราเห็นหน้าจอตรงเนี้ยนะครับ อ่า เราเห็นเรากดบวกบวกบวกเนี่ย สังเกตว่าตรงนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับ แต่การเปลี่ยนแปลงนี้สังเกตดีๆนะครับ มันไม่ได้เปลี่ยนแปลงทั้งหน้านะ มันเปลี่ยนแปลงแค่ text นะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้เราต้องเข้าใจโค้ดก่อนที่มันเตรียมมาให้เรา โค้ดตัวนี้นะครับ มันเป็น Home Page แล้วมันใช้ตัว Stateful นะครับ เป็นการบอกว่าทั้งหน้าเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลง แต่ point ของเราคือเราต้องการแค่เปลี่ยนแปลง text นะครับ มันจะมีประเด็นหนึ่งประเด็นเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ให้รู้ไว้ก่อนว่า Stateful คืออะไรอ่ะทีนี้ Stateful นะครับจะประกอบด้วยสองคลาสนะครับ อันนี้คือคลาสแม่ อันนี้คือคลาสลูกนั่นเองนะครับอ่าทำไมเรามาต้องทำอย่างนี้ล่ะนะครับ ให้เราเข้าใจว่าบางครั้งนะครับอ่าตัวการเปลี่ยนแปลงตรงเนี้ยนะครับ เรามีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเนี่ย เราอยากจะเก็บสภาวะนะครับ อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ hold ค่าอะไรสักอย่างหนึ่งไว้อะเราก็จะ hold ไว้ที่ค่าตัวแม่นั่นเองนะครับอ่าทีนี้เดี๋ยวเราเรียนไปเรื่อยๆ เราถึงจะเข้าใจคำพูดผมนะครับณเบื้องต้นตอนนี้ให้เรารู้ก่อนว่า Stateless กับ Stateful คืออะไรนะครับ เดี๋ยวเรื่องของตัว hold state เนี่ยนะครับที่ทำการเก็บ state ไม่ให้การเปลี่ยนแปลงนู่นนี่นั่น เดี๋ยวผมจะมาอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ให้รู้เลยว่า Stateful เราจะมีทั้งคลาสแม่แล้วก็คลาสลูกนะครับ ทีนี้ในส่วนของตัวคลาสลูกนะครับ สังเกตว่านะครับคลาสลูกตัวนี้นะครับ มันก็จะทำการ override widget build เหมือนกันเลย ซึ่งมันเหมือนกับอะไร มันเหมือนกับ Stateless เลยเห็นไหมครับอ่าเหมือนกับ Stateless เลย ก็คือทุกๆ state ก็จะมีการ build widget ออกมานะครับอ่าแต่ตัว Stateful ตอนนี้ที่เราเห็นอยู่มัน build widget เลยออกมา build widget ตัว scaffold ขึ้นมา scaffold ก็คือ widget หนึ่งตัวนะครับของตัว Flutter ที่เขาเตรียมตัวออกมาให้เราทำให้เรานะครับใช้พวก Material Design ต่างๆ วาง Layout อะไรได้สวยงามเลย เช่น ผมมีตัวอย่างว่าผมอยากจะทำหน้าจออย่างเนี้ยสวยๆเลย ผมอยากจะวาง app bar นะครับ ถ้าสมมุติเราเขียนโค้ดกันสดๆเนี่ย เราวาง app bar เนี่ยตำแหน่งอาจจะไม่ได้ เช่น ความสูงอาจจะไม่ได้ เราไม่รู้ไงว่าความสูงเท่าไหร่ เราไม่รู้ว่า Shadow เป็นยังไง เราไม่รู้ว่าปุ่มมันวางยังไง ไอตัว widget ตัวนี้เขาเตรียมมาให้เราแล้วครับ ก็คือในส่วนของ app bar เราก็กำหนด app bar แล้วก็ใส่ค่าเข้าไปได้เรื่อยๆเลยนะครับอ่าพูดง่ายๆคือมันกำหนด layout เช่นเดียวกันผมอยากได้ปุ่มตัวนี้ นะครับ ซึ่งเราจะเจอปุ่มแนวเนี่ยอยู่มุมขวาตลอดเลยถูกต้องไหมครับ การที่เราเอาปุ่มตัวนี้มาวางก็เกิดคำถามว่า เอ๊ะ แล้วเราจะห่างจากจอขนาดเท่าไหร่ดีเนี่ยนะครับอ่ามันถึงจะสวยล่ะนะครับไอตัว scaffold ตัวนี้มันก็เตรียมมาให้เราแล้วครับ ชื่อว่า floating action button เราก็วางแค่ปุ่มไป มันก็จะเป็นตำแหน่งที่สวยงามเลยทำให้เราไม่ต้องมานั่งซีเรียสว่าเฮ้ยวางตำแหน่งไหนมันถึงจะสวยนะครับ อันนี้คือเบื้องต้นนะครับ ถัดมามันก็จะมีเรื่องของตัว snack bar นะครับ modal เด้งขึ้นมาอะไรพวกเนี้ยมันเตรียมมาให้หมดเลย เอาเป็นว่า scaffold คือ widget เจ๋งๆ ตัวหนึ่งเลยนะครับของตัว Flutter ที่จะเตรียมพวก layout ต่างๆ มาให้เรา เราไม่ต้องมานั่งกังวลเลยว่า ฉันจะวางซ้ายจะวางขวาจะวางตำแหน่งไหนให้สวยดีล่ะ มันเตรียมมาให้แล้ว ขอให้เรารู้ครับว่ามันใช้งานยังไง แอปเราจะสวยทันทีเลยอ่ะทีนี้อันนี้ก็คือ widget นะครับที่มันถูก build ออกมาใน Stateful นะครับ แต่ point ของผมก็คืออยากให้ดูค่าตัวนี้ครับ ค่าตรงนี้ก็คือในส่วนของตัว text ตัวนี้ถูกต้องไหมครับอ่า text ตัวนี้จะเป็นค่าเขาสังเกตเห็นอะไรบางอย่างไหมครับเขานี่คือตัวแปรอ่าคือตัวแปรศูนย์ตัวนี้ ตอนแรกมันเริ่มต้นที่ศูนย์ก่อน แต่ตอนนี้ผมกดไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะมีอ่าปุ่มหนึ่งปุ่มเนี่ยนะครับ on press เห็นไหมครับ on press ตรงนี้มันจะเป็นคำสั่งในการนะครับ กดนั่นเอง สังเกตว่ามันจะไปเรียกใช้อะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่งไอ้ตรงนี้แหละ มันคือฟังก์ชันข้างบนที่เขาประกาศอยู่เห็นไหมครับ เป็นฟังก์ชันแบบ void ทีนี้ฟังก์ชันแบบ void เนี่ยมันจะมีความสามารถอันหนึ่งเขาเรียกว่า set state นะครับอ่ะไอ้คำว่า set state ตรงนี้เราจะพิมพ์ได้ก็ต่อเมื่อเราอยู่ภายใต้ stateful เท่านั้นนะครับ ผมยกตัวอย่างให้ดูเลยอ่ะผมมาที่ stateless นะครับ ผมมาพิมพ์คำว่า set state สังเกตไม่มีเลยถูกต้องไหมครับ ไม่มี auto ขึ้นให้ เพราะว่าคำสั่ง set state จะเป็นคำสั่งสำหรับการ redraw ในฝั่งตัว stateful เท่านั้นนะครับ Stateless ไม่สามารถทำได้อ่าทีนี้ไอ้คำว่า redraw ของผมหมายความว่ายังไง คือตอนที่เราเรียกใช้คำสั่ง set state เนี่ยใน stateful นะครับนะครับ ฟังก์ชัน build จะถูก build ใหม่หมดเลยนี่ตรงนี้นะครับจะถูก build ใหม่หมดเลยอ่าเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนนะครับ ผมทำการลบอย่างนี้ให้เห็นแค่ภาพแค่นี้พอนะครับ สมมุติผมเรียกคำสั่ง set state นะครับ ซึ่งไอ้คำสั่ง set state เนี่ยมันจะอยู่ภายใต้คลาสตัวนี้ถูกต้องไหมครับ ที่เป็น stateful เนี่ยนะครับ พอเราเรียกคำสั่งนี้ทุกๆอย่างที่อยู่ใน build จะถูก render ใหม่นั่นเองนะครับอ่าถูกสร้างใหม่นะครับ สังเกตว่าพอถูกสร้างใหม่แล้วเกิดอะไรขึ้นล่ะ ก็ตอนนี้โจทย์เราต้องการบวกค่าเขาใช่ไหมครับ เราก็มาดูจากโค้ดตัวอย่างครับ นี่ไง ตัวแปรเขาบวกบวกก็คือบวกหนึ่งไปเรื่อยๆ ถูกต้องไหมครับ เช่นเมื่อกี้ผมมีค่า สอง ผมบวกไปอีกหนึ่งก็เป็นค่า สาม พอผมบวกเป็นค่า สาม เสร็จนะครับ ผมจะสั่ง set state นะครับ ตอนนี้ค่าผมเป็น สาม set state มันก็จะทำการ redraw ใหม่หมดเลย ดังนั้นตัวแปรตรงนี้ก็จะเป็น สาม แล้วอ่าต่อมาผมเลือกคำว่า set state แล้วผมบวกเลขเป็น สี่ มันก็จะ redraw ใหม่ มันก็จะเป็น สี่ ดังนั้นก็เห็นภาพแล้วนะครับว่าตัว Flutter เนี่ยมันจัดการพวกหน้าจอที่มัน dynamic ยังไง มันใช้หลักการ redraw ใหม่นั่นเองนะครับ เหมือนเราเซตค่าไว้ที่ตัวแปร หนึ่ง ตัว แล้วเราก็สั่งให้มัน redraw นะครับ widget นะครับ สังเกตว่าผมใช้คำว่า widget ผมไม่ได้ใช้คำว่าหน้านะครับ แต่ตอนนี้มันดันมีประเด็นไง มันดันไปนะครับ redraw ทั้งหน้านั่นเอง เราเห็น scaffold ตรงนี้ เราเห็น app bar ถูกต้องไหมครับ ตอนนี้มันไม่ make sense หนึ่งเรื่องตรงที่ว่าเราต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงค่าตรงนี้ เรากดบวกไปเรื่อยๆ แต่ app bar เราถูกสร้างใหม่ครับ มัน make sense ไหม ไม่ make sense เลย เช่นเดียวกันตัวปุ่มตัวนี้ก็ไม่ make sense ครับ ที่จะถูก redraw ใหม่ เพราะอะไรครับ เพราะมันเปลือง performance นั่นเอง มันควรที่จะอัปเดตแค่ในส่วนของตัว text ตัวนี้ตัวเดียวถูกต้องไหมครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจน ผมจะทำการเปิดเครื่องมือตัวหนึ่งให้ดูนะครับ ตัวนี้ชื่อว่า Flutter Performance นะครับ ที่มุมฝั่งขวา ให้เรากดเปิดขึ้นมาได้เลย Flutter Performance หรือถ้าใครไม่มีนะครับ มาที่เมนู Tool นะครับ เราจะเจอคำว่า Flutter นะครับ เอ่อ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ มันจะอยู่ที่ เอ่อ ผมจำผิด มันอยู่ที่ View ครับ อ่า ในบน Android Studio Menu Bar นะครับ แล้วจะมีคำว่า Tool Window นะครับ เราจะเจอคำว่า Flutter เนี่ยครับ อ่า Flutter Performance ให้เราเลือกคำว่า Flutter Performance นะครับ มันก็คืออยู่ฝั่งขวานั่นเองนะครับ ทีนี้พอเรามาที่ Flutter Performance ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นเครื่องมือในการดูครับว่าตัวแอปเราเนี่ยนะครับใช้ Memory เท่าไหร่ Widget เรา Rebuild ยังไงนะครับ อ่า เราก็จะมาดูในส่วนของตัว Widget Rebuild เรากด Track กันครับ พอเรากด Track แล้วสังเกตว่าทุกๆอย่างนะครับ มันจะเป็น หนึ่ง ใหม่หมดเลย เห็น หนึ่ง ใหม่หมดเลยนะครับ อ่า ทุกอย่าง หนึ่ง แล้ว ผมก็จะทำการเริ่มนะครับ อ่า ผมก็จะทำการกดบวกตรงนี้ครับ ปุ๊บ อ่า สังเกตเห็นอะไรบางอย่างไหมครับ ตอนนี้นะครับ ทุกๆอย่างนะครับ มันถูกนับใหม่หมดเลยเห็นไหมครับ ห้า เห็นไหมครับ กดแล้ว หก นะครับ กดแล้ว เจ็ด อะไรประมาณเนี้ยนะครับ พวกนี้ถูกสร้างใหม่หมดเลย สาเหตุที่มันถูกสร้างใหม่เพราะอะไรล่ะ เพราะเราเรียกใช้คำสั่ง set state ไงครับ มันก็จะถูกเรียกใหม่หมดเลยในส่วนของตัวฟังก์ชัน build scaffold โดน text โดน text โดน app bar โดน text โดน floating แล้วก็ icon นะครับ ดังนั้นเราเลยเห็นภาพแล้วนะครับว่า set state นะครับ มันทำหน้าที่อะไรนะครับ ก็คือ redraw ตัว widget ใหม่หมดเลย ดังนั้นนะครับ สิ่งที่เราต้องทำนะครับ มันก็คือตัวนี้ต้องเปลี่ยนแปลงค่าถูกต้องไหมครับ ไม่ใช่มาเปลี่ยนแปลงหมดเลย ไอ้เรื่องตรงเนี้ยเดี๋ยวผมค่อยมาอธิบายอีกทีหนึ่งในส่วนของตัวหัวข้อ state management ตอนนี้ยังไม่ต้องไปโฟกัสมันครับเรื่อง performance ผมแค่ intro ให้เห็นคร่าวๆนะครับ หลายคนอาจจะเริ่มซีเรียสแล้วว่า เฮ้ย set เอ่อ ไอ้ตัว stateful เนี่ยมันไม่ดีนะนะครับ อย่าเพิ่งไปฝังใจอย่างนั้นนะครับ ถ้ามันไม่ดีจริง Google เขาไม่ปล่อยออกมาหรอกนะครับ ไอ้คำว่าไม่ดีเนี่ย มันอยู่ที่มือเรามากกว่า มือเราเขียนโค้ดยังไง ตอนนี้ที่เราเห็นอยู่เนี่ย มันเปลี่ยนแค่ตัวนี้ตัวเดียว เราเรา เราเปลี่ยนหมดเลยได้ไหม ในมุมผมนะครับ ได้ครับ ผม ผม ผมมองว่ามันไม่เปลือง performance เพราะมันมี ยู ไอ ไม่กี่ตัวถูกต้องไหม แต่ถ้าผมไปทำอย่างนี้ล่ะ นะครับ ผมไปเติมโค้ดอันหนึ่งครับ ที่วน for loop นะครับ กี่รอบก็ไม่รู้ หรือทำงานเกี่ยวกับเรื่องของตัวพวก Fibonacci ก็คืออ่าทำงานหนักๆ อะไรพวกเนี้ย หรือไปติดต่อ network นานๆ ไอ้ตรงเนี้ยผมจะเริ่มพูดแล้วว่า performance เนี่ยมันมีผลเพราะอะไรครับ ตอนที่เรา set state เราก็มาทำการเรียกใช้คำสั่งหนักๆ นั่นเอง ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันไม่ make sense เอาสักเลยนะครับ ยิ่งการทำงานตัวนั้นมันเป็นการทำงานที่ได้ค่าเดิมๆ คำถามคือเราจะมาเขียนโค้ด ให้มันมีผลกระทบกับตัว widget ทำไมล่ะ ดังนั้นมันขึ้นอยู่กับมือเราครับไอ้คำว่า performance นะนะครับ อย่าไปฝังใจว่า stateful ไม่ดีนะครับอ่าดูดีๆนะ stateful ถ้ามันไม่ดี Google เขาไม่ปล่อยออกมาหรอกนะครับ คนที่ไม่ดีคือมือเรานั่นเองนะครับ พยายามเขียนโค้ดให้มันรัดกุมนั่นเอง โอเคนะครับอ่าเบื้องต้นก็คือ Stateless นะครับทำให้ทุกอย่างนะครับ มันเป็น static ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ส่วน Stateful นะครับทำให้ตัว widget เรานะครับ มีการเปลี่ยนแปลงค่าต่างๆ ถ้าผมจะเปรียบเปรยก็คือ state มันเหมือนสถานะหรือค่าสักหนึ่งค่าแหละที่มันจะไปมีผลกับตัวหน้าจอนั่นเองนะครับอ่าสมมุติผมมีค่าหนึ่งค่า แล้วผมเอามาแสดงผลอย่างเดียว ผมก็จะใช้ Stateless พอผมบอกว่ามันไม่มีการเปลี่ยนแปลงในเคสนี้ก็คือคำว่า you have เนี่ยมันควรจะเป็น Stateless ถูกต้องไหมครับ และไอตัว app bar ก็ควรเป็น Stateless นะครับ ส่วน Stateful ควรจะเป็นลักษณะแบบ Dynamic ก็คือไอตัวเลขตัวนี้ตัวเดียว แต่ผมต้องบอกก่อนว่าอันนี้มัน template ครับ เดี๋ยวตอนที่เราเรียนในหัวในหัวข้อถัดไปเนี่ยนะครับถึงจะเห็นภาพมากกว่านี้นะครับ เบื้องต้นก็เห็นภาพแล้วว่า Stateless Stateful มันแตกต่างยังไงนะครับ อันนี้อิง concept เบื้องต้นก่อนละกันนะครับ โอเค คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ